มาต่อกันที่เรื่องของไฟป่าค่ะ ตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะไปโฟกัสเรื่องของโควิด สิบเก้า จนไม่ได้ติดตามนะคะ ว่าตอนนี้ที่เชียงใหม่ความเป็นอยู่ที่นั่นย่ำแย่มากทีเดียวนะคะ เพราะว่าไฟป่ายังคงเกิดขึ้นรัวๆเลยนะคะ ตอนนี้ในเชียงใหม่ค่ะ ตั้งแต่ช่วงดึกที่ผ่านมาเนี่ยบริเวณไฟป่าดอยสุเทพก็ยังคงมีแนวไฟแดงเลยนะคะ เป็นแนวยาวอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยค่ะ เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการหาจุดที่เข้าไปดับไฟป่า เนื่องจากว่าพื้นที่เนี่ยอยู่ลึกแล้วก็ลาดชัน ขณะเดียวกันจุดดังกล่าวก็ยังมีลมแรง แล้วก็ทำให้ไฟป่าลุกลามอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันในการควบคุมนะคะ แต่ว่าจนถึงเช้านี้ ไฟป่าก็ยังคงลุกลามอยู่บางจุดค่ะ ชาวบ้านบนดอยสุเทพเนี่ยออกมาร่วมกันนะคะ ลาดตระเวนตรวจสอบพื้นที่ที่เคยเกิดไฟป่าเพื่อเก็บริบต่อไม้ แล้วก็ดับไฟที่ยังคงคุกรุ่นอยู่ในท่อนไม้หลายจุดพร้อมกับช่วยกันทำแนวกันไฟอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันไฟป่าย้อนกลับเข้ามาในบริเวณใกล้วัดพระธาตุดอยสุเทพอีก นอกจากนี้ก็ยังมีการจัดชุดเฝ้าระวังหมู่บ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งจุดความร้อนในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยตอนนี้พุ่งสูงเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุดแล้วนะคะ อย่างช่วงเช้าของวันนี้อีกที่หนึ่ง ก็คือบนดอยขุนแปะจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เกิดไฟป่าเหมือนกันนะคะ บริเวณบ้านบนนาที่อำเภอจอมทองค่ะ ก็อยู่บนดอยขุนแปะนะคะ ไฟเนี่ยลุกลามเป็นวงกว้าง มุ่งหน้ามาทางหมู่บ้านค่ะ ชาวบ้านและก็เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันดับไฟ ทำแนวกันไฟไม่ให้ไฟลามเข้ามาในหมู่บ้านนะคะ พอไปสอบถามชาวบ้านก็ทราบว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้มีไฟป่าเกิดขึ้นใกล้กับหมู่บ้าน ชาวบ้านเขาก็พยายามจะช่วยกัน แต่ว่าก็ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้จนชาวบ้านต้องช่วยกันจัดเวรยามดับไฟป่าและเฝ้าระวังป้องกันไฟป่าลุกลามเข้ามาบ้านเรือนค่ะ จนกระทั่งบ่ายวันนี้เนี่ยปรากฏว่าไฟก็ยังคงลุกไหม้อย่างรุนแรงขึ้นอีกนะคะ เนื่องจากว่าในพื้นที่มีปริมาณเชื้อเพลิงเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านก็ต้องร่นกันถอยออกมาค่ะจากจุดนี้ แล้วก็จัดเป็นชุดเฝ้าระวังไม่ให้ลุกลามเข้ามาในชุมชนแทน ในจุดนี้เนี่ยเกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้นนะคะ เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนค่ะ คือนางตะนีกิจเจริญพัฒน์อายุ สี่สิบเอ็ด ปี เป็นชาวบ้านที่เข้าไปทำแนวกันไฟแล้วก็ดับไฟป่า ชาวบ้านก็ช่วยกันนำร่างของผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลจอมทองนะคะ ซึ่งคนนี้ไม่ใช่คนแรกนะคะ คุณผู้ชม การเกิดไฟป่าที่เชียงใหม่เนี่ยมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ทั้งหมดแล้ว สี่ รายด้วยกันค่ะ จากการเข้าไปช่วยกันเป็นอาสาสมัครอยากจะเข้าไปดับไฟป่า แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ คนแรกที่รายงานเมื่อสักครู่นี้คือนางตะนีกิจเจริญพันธ์ค่ะ เป็นชาวบ้านอำเภอจอมทอง ก็เสียชีวิตจากไฟคลอกนะคะ เมื่อเวลาประมาณ ห้าทุ่มของวันที่ สอง เมษายน ในช่วงบ่ายวันนั้นเนี่ยนางตะนีชาวบ้านและก็เจ้าหน้าที่ระดมกำลังกันเข้าไปช่วยดับไฟป่าและทำแนวกันไฟบริเวณดอยขุนแปะที่อำเภอจอมทอง คนที่สองเป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะ ก็คือนายนิพนธ์จารธรรมหรือว่าพ่อหลวงแดงนะคะ คนนี้เนี่ยได้รับการรักษามาเป็นเวลาประมาณหนึ่งเดือนเลยนะคะ ก่อนหน้านี้นายนิพนธ์ถูกไฟคลอกตั้งแต่เมื่อวันที่ เก้า มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ตอนนั้นคนในเชียงใหม่ทราบกันดีนะคะว่าพ่อหลวงแดงเนี่ยถูกไฟไหม้แล้วก็ทำให้ร่างกายเสียหายประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ล่าสุดตอนนี้นายนิพนธ์เสียชีวิตลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คนที่สามว่าที่สิบตรีปิยพันธ์แสนสุขค่ะ หรือว่าพลทหารเป้ สังกัดกรมทหารราบที่ สิบเจ็ด ค่ายขุนเจืองธรรมิกราช อำเภอปาง มะผ้านะคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุขณะที่ช่วยดับไฟป่าเหมือนกัน คนที่สี่ นายปณิพานตาลป่าหรือว่าต้นค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ที่เป็นอบต.แม่ทะลบจังหวัดเชียงใหม่ เป็นลมหมดสตินะคะ เส้นเลือดในสมองแตกขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ดับไฟป่าแสดงความเสียใจกับอาสาสมัครที่มีความตั้งใจดีอยากจะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในการดับไฟป่า แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ ตอนนี้ไปดูสถานการณ์ไฟป่าที่เชียงใหม่ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมายังไม่สงบลงค่ะ แล้วก็มีไฟประทุขึ้นหลายพื้นที่ ก็ส่งผลทำให้คุณภาพอากาศในเชียงใหม่ตอนนี้อยู่ในระดับที่อันตรายต่อสุขภาพหมอกควันในจังหวัดปกคลุมจนทำให้ทั่วเมืองขมุกขมัวมองเห็นกันไม่ชัดเจนนะคะ คนเชียงใหม่เนี่ยเขาจะมีจุดวัดก็คือที่ดอยสุเทพ วันไหนมองเห็นดอยสุเทพแปลว่าอากาศดี แต่วันไหนหากมองไปแล้วเนี่ยอากาศเป็นแบบนี้ดอยสุเทพมองไม่เห็นเลยนะคะ ก็แน่นอนว่าวันนั้นสภาพอากาศย่ำแย่ค่ะ ทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายคมสันสุวรรณอัมพานะคะ ก็เปิดเผยว่าเชียงใหม่ได้ใช้มาตรการในการปิดป่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อขอคืนพื้นที่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพและดอยปุย โดยส่งกำลังทหาร ตำรวจเจ้าหน้าที่อุทยาน สนธิกำลังกับฝ่ายปกครองอปท.ผู้นำชุมชนและชาวบ้านในพื้นที่ จัดชุดลาดตระเวนและตรึงกำลังภายในป่าค่ะ เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการเกิดไฟป่าซ้ำอีกพร้อมทั้งมีการกำชับเจ้าหน้าที่นะคะ ถ้าหากว่าพบผู้ที่เข้าไปในป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต สามารถจับกุมได้ทันทีนะคะ ในโลกออนไลน์ตอนนี้ทั้ง Twitter แล้วก็ Facebook นะคะ มีการแชร์ภาพการเกิดไฟป่าที่เชียงใหม่ แล้วก็มีการติด แฮชแท็ก Save เชียงใหม่ สอง คือก่อนหน้านี้ไหม้ไปรอบนึงแล้วนะคะ ก็เลยก่อนหน้านั้นเนี่ยติด แฮชแท็ก Save เชียงใหม่ แต่ว่ารอบนี้ก็กลับมาไม่รุนแรงอีกครั้งหนึ่งก็เลยเป็นการ Save เชียงใหม่ สอง นะคะ เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ภาครัฐบาลเข้าไปช่วยเหลืออย่างจริงจัง เนื่องจากว่าเกิดไฟป่ามานานแล้ว แล้วก็หลายจุดหลายวันแล้วนะคะ มีการเสียชีวิตที่เกิดขึ้นหลายคนแล้ว อยากจะเรียกร้องให้ผู้ที่เป็นผู้ดูแลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจัง เข้าใจได้ว่าทางภาครัฐเนี่ยต้องไปโฟกัสเรื่องของโควิด สิบเก้า ก่อน แต่ชาวเชียงใหม่เองก็อยากจะให้มองเรื่องของไฟป่าที่เชียงใหม่เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่อีกหนึ่งเรื่องของประชาชนนะคะ